แล้วเดี๋ยวเราไป เคลียร์ Secret Note กันนะครับ ก็อย่างที่เคยบอกไปนะครับผมบางอันก็เป็นแค่เรื่องราวเนาะ เรื่องราวของ เกมนะครับ ใครเป็นยังไงใครชอบอะไรเนาะ มันทำให้เกมมีมิติมากขึ้นนะครับก็ดีนะครับผม ครับ Secret Note เนี่ยครับ มีบางอย่างนะรอคุณอยู่ที่ชั้น100นะครับ ถ้ำกะโหลกทะเลทรายเนาะ เดี๋ยวค่อยว่ากัน <laughs> แล้วก็อันนี้นะครับ Secret Note 13 เนาะเวลาเที่ยงนะครับ วันสุดท้ายของซีซั่นเนาะ ให้ไปเช็คนะครับที่พุ่มไม้แถว playground เนาะสนามเด็กเล่นนะครับSecret Note 13 เดี๋ยวค่อยว่ากัน แล้วก็อันนี้นะครับ Mermaid Show เนาะ แล้วก็พวกแผนที่นะครับ ขุมทรัพย์ทั้งหลายอย่าไม่ว่าขุมทรัพย์เลยเป็นแบบ artifact กันเนาะ <laughs> แล้วก็อันนี้Secret Note 19อ่ะ9 20 อันนี้ทำไปแล้วเนาะ Secret Note 21 เนาะ รุ่นใหญ่ไฟแรงสูง <laughs> แล้วก็อันนี้เป็น Secret Note 22 นะครับ เป็นจุดเริ่มต้นของ quest ไปคาสิโนเนาะ จะเป็นยังไงก็ไปดูได้ในไฮไลท์นะครับผม quest ไปคาสิโนเนาะ แล้วก็นี่ครับ Secret Note 23 เนาะถ้าเราอ่าน ในตัวของ Secret Note ที่จะงงๆ เฮ้ยมันเขียน อะไรแปลกๆวะเนี่ย แต่ก็คือสรุปคือให้เราเอา Maple Syrup นะครับไปที่ป่าลับเนาะ เดี๋ยว Secret Note 23 เดี๋ยวเราไปลุยกันครับผม Maple Syrup ผมมีปะวะ <laughs> ยังไม่ทันดูเลย หนึ่งอันนะครับผมติดตัวไว้ รู้สึกจำได้ว่าตรงนี้ นี่ไง พังอยู่นะครับ ปิดไว้ก่อนเดี๋ยว ไม่ต้องทุบออกนะครับ รั้วไม้ที่มันผุอะ ระวางทับไปได้เลย หัวหลีเก็บไป ให้เอา maple syrup นะครับ เก็บไว้ในตัวเนาะ ก็ไปป่าลับกัน ว่าไงจอย <laughs> ออกกำลังกาย ถือค้อนไปเลยครับ แต่ก็จะเข้า cutscene นะครับผมเป็น Secret Note 23 เนาะ จากคุณหมีนี่เองนะครับ <laughs> แอสมอล <laughs> โอเค โอเค ได้กินเลยเหรอ <laughs> เป็น Forest Magic นะครับ เวทมนต์ของป่าเนาะ เวทมนต์เล็กๆของป่า <laughs> ก็คือเหมือนคุณหมีเขาจะแบบเป็นหวัดคัดจมูกอยู่เนาะ อยากได้ maple syrup maple syrup มันช่วยนะครับ นี่ไง <laughs> ดีมากเลย โอเค Very happy โอเค ก็ดีที่คุณถูกใจ <laughs> ต้องแกล้งตายไหมเนี่ย <laughs> โอ้ย โอเค เป็นเพื่อนกันแล้วเนาะ ได้เลย <laughs> อูหาจริงว่ะ นี่ไง มีบางอย่างนะครับ จะโชว์ให้คุณดู For life special อ๋อ donate เป็นความรู้นะครับ เป็นความรู้ที่มหัศจรรย์เนาะ special knowledge อ๋อ salmon berry and blackberry and now one 3 x ตะโก น่าจะแปลว่า salmon berry และ blackberry จะขายได้แพงขึ้น 3 เท่ามั้ง น่าจะประมาณนั้นนะ โอเค ไหนๆก็มาแล้ว อย่าให้เสียเที่ยว เก็บไป มีอะไรไหม แม่ เดี๋ยววันนี้ต้องปลูกไม้ hardwood ด้วยนะครับ เผื่อต้องทำ quest ของพี่โรบินเนาะ แล้วก็ที่ได้มาเมื่อกี้นะครับ จะอยู่ตรง wallet นะครับ นี่นะครับผม Bear Knowledge นะครับ ความรู้ของคุณหมีเนาะ ก็น่าจะเป็นขายพวก salmon berry แล้วก็แบล็คเบอร์รี่นะครับ ราคาแพงขึ้น 3 เท่าเนาะ ก็ขอบคุณพี่หมีครับ <laughs>